ONE Championship ปีหน้าบุกกาตาร์ ONE จัดใหญ่ หนึ่ง มีนาคม หกสิบเจ็ด ONE ประกาศเปิดตัวการแข่งขันศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก คอทอในวันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคม หกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการโดยจัดหนักเดิมพันชิงเข็มขัดแชมป์โลก ห้า เส้นสุดยิ่งใหญ่ ONE องค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผนึกกำลังพันธมิตรรายใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางได้แก่การท่องเที่ยวแห่งกาตาร์ คอทอร์ทัวริซึม มีเดียซิตี้กาตาร์ มีเดียซิตี้คอทอร์ องค์กรด้านสื่อและอูริดู โอดุ เจ้าของเครือข่ายโทรคมนาคมรายใหญ่ประกาศเปิดตัวการแข่งขัน ONE นัดปฐมฤกษ์ที่จะจัดขึ้นในประเทศกาตาร์ภายใต้ชื่อ ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก คอทอร์ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมณลูเซลสปอร์ต อารีนา ดิมิเทรียส จอห์นสันแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ สำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก คอทอจะประกอบด้วยศึกชิงแชมป์โลก ONE ถึง ห้า คู่ครบครันทั้งในกติกาการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ มวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และปล้ำจับล็อกส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงคู่เอกของรายการจะเป็นใครพบกับใครจะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งเร็วๆ นี้ โดยนายชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ ของ ONE ได้กล่าวในงานเปิดตัวศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก คอทระบุว่าตนรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่สามารถนำการแข่งขันระดับโลกมาจัดในภูมิภาคตะวันออกกลางพร้อมการันตีถึงการแข่งขันที่จะเข้มข้นตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้าย ผมตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งในการประกาศการกลับมาจัดการแข่งขันของ ONE ในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ONE เรากำลังวางแผนกำหนดคู่ชกในการแข่งขันที่รับประกันความมันขั้นสุดยอดตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่สุดท้าย จะมีการชิงแชมป์โลกในทุกกติกาที่เรามีเราแทบรอไม่ไหวที่จะมอบความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสู่สายตาแฟนๆและขอขอบคุณการท่องเที่ยวกาตาร์มีเดียซิตี้กาตาร์และอูริดูสำหรับความร่วมมือกับเราในการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่นี้ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ สำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก คอทอจะถ่ายทอดสดไปยังกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกในวันที่ หนึ่ง มีนาคมตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยต้องรอลุ้นต่อไปว่าจะมีนักกีฬาตัวแทนชาวไทยคนใดบ้างที่จะได้ร่วมลงชิงชัยในศึกใหญ่ครั้งนี้แฟนๆที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าชมล่วงหน้าทาง Virgin Megastore หรือ คิว ที ไอ ซี เค อี ที เอส ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช